ครับ มื้อนี้มารดสวนครับ ข้าวขึ้นแล้ว ได้ นี่ตามจริงว่าอยากได้ตั้งเทิงนั้น แต่บ่เวิร์กครับ เลยต้องมาตั้งเทิงนี้ อันนี้หม่องนี้บ่ดีปานใด ต้องใช้ท่อ น้ำมันหยดอยู่ครับ รดสวนหอมครับมื้อนี้ วานเพิ่งใส่ปุ๋ยไป เม็ดปุ๋ยยังละลายบ่ดีปานใด หอม อันนี้อายุน่าจะประมาณ อายุหอมก็ประมาณ 10 มื้อนี่แหละครับ ใส่ปุ๋ยไปรอบหนึ่งแล้ว บรรยากาศยามเช้า ทางหลังก็เป็นทุ่งนาครับ